สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูขนมกล้วยข้าวโอ๊ตกันนะคะ ส่วนผสมมีกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้า 4 ใบ กะทิ แล้วก็มะพร้าวขูดอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ และข้าวโอ๊ต 1 ซองนะคะ ผสมกับน้ำร้อน เนยสดค่ะ พอประมาณ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ และผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตามนี้เลยค่ะ บดให้ละเอียดโดยตะกร้อมือนะคะ เสร็จแล้วเอาใส่ถ้วยฟอยล์ สูตรนี้จะได้ประมาณ 3 ถ้วยนิดๆนะคะ เข้าเตาหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ 140 องศา 25 นาทีค่ะ ก็จะได้เป็นขนมกล้วยข้าวโอ๊ตแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองปรับตามความชอบดูได้นะคะ หมายถึงไฟแล้วก็อุณหภูมิที่ชอบค่ะ